สวัสดีครับทับทิมเม็ดยอดแอฟริกาบ่อโมซัมบิกสีแดงสดๆเลยครับ ไซส์ใหญ่ เม็ดนี้ราคา 7,200 บาทขนาด 47 เกือบ 48 กะรัตนะครับ 7,200 บาทครับสีแดงสดสำหรับท่านชายที่ชอบทับทิมเม็ดใหญ่ๆนะครับ เม็ดนี้พลาดไม่ได้สีแดงสดสวยงาม ทีเดียวครับภายในก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สะอาดมาก มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อยแต่พอขึ้นตัวเรือนแล้วสีมันจะกลบหมดนะครับเม็ดนี้สวยงามมากเลยครับ 7,200 บาทครับสนใจ จับจองกันได้เดี๋ยวผมเทียบกับเหรียญ5ให้ชมนะครับไซส์บิ๊กบึ้มใหญ่เท่ากับเหรียญ5เลยทีเดียว สวยงามครับสีแดงสดเลยนะครับ สีแดงสดเลยเกรดคุณภาพนี้จะเป็นเกรดที่ทางร้านใช้ขึ้นตัวเรือนที่ผ่านมาครับ เพื่อนสมาชิกอยากซื้อสำเร็จรูปที่เป็นแหวนก็สามารถมาเลือกชมได้ อยากซื้อเม็ดยอดไปขึ้นตัวเรือนเองหรือว่ารับบริการของทางร้านก็ด้วยความยินดีครับ 7,200 บาทครับ สวยงามเลย